แอฟ ทักษอร ตอบกลับอดีตสามี เพิ่งเป็นประเด็นในกรณีที่หนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ อดีตสามีของนางเอกสาว แอฟ ทักษอร โพสต์ภาพคุณแม่กับลูกสาวน้องปีใหม่ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความทำนองว่า ขอให้หลานมาเจอปู่ย่าบ่อยๆ ล่าสุด แอฟ ทักษอรออกมาเปิดใจครั้งแรกถึงเรื่องนี้ฝากถึงสงกรานต์ ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยให้เปิดใจคุยกันหลังบ้าน มากกว่าที่จะไปโพสต์อะไรแบบนั้น ได้เห็นข่าวเหมือนกันค่ะ ก็ตามนั้นจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้แบ่งเวลาชัดเจน เพราะปีใหม่เปิดเทอมแล้ว และเสาร์อาทิตย์เขาก็มีเรียนพิเศษ หมายถึงว่ามันไม่ได้พิเศษแบบวิชาการขนาดนั้น แต่เป็นเรื่องที่เขาสนใจ ก็ถ้าเกิดว่าจะเจอกันมันอาจจะไม่ได้ฟิกเวลา แต่ก็มีการสื่อสารคุยกันตลอด ตอนที่เห็นก็แอบมีความรู้สึก แต่เราก็เก็บเอาไว้ หมายถึงความเห็นส่วนตัวของเราก็รู้สึกว่ามีอะไรเราก็คุยกันข้างหลังได้ เพราะทุกวันนี้ก็คุยกับคุณปู่ตลอด บางทีก็เกี่ยวกับหลานบ้าง ไม่เกี่ยวกับหลานบ้าง เราก็คุยกัน เพราะไม่อยากตอบประเด็น จะเป็นความเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดอะไร หลังบ้านจริงๆ คุยกันได้หมด โดยเฉพาะแอฟคุยกับคุณปู่เสมอ เชื่อว่าคุณปู่ก็เข้าใจในสถานการณ์ของแอฟที่เราทำงานหนักมาก คือบางทีท่านก็เข้าใจว่าแอฟทำงานเยอะอาจจะไม่สามารถเข้าไปได้ แต่ก็จะส่งปีใหม่เข้าไป คือว่าเราทุกอย่างก็เป็นไปตามสภาพ คิดถึงหลาน หรือหลานคิดถึงก็ไปหากัน เป็นห่วงกันก็ไปมาหาสู่กันตามปกติ เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปเจอบ่อยเท่าปีใหม่เท่านั้นเอง